EsanZap Today พาคุณผู้ชมออกเดินทางอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม โดยการเดินทางครั้งนี้เราได้วางแผนเป้าหมายในการเดินทางไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางที่สำคัญในทริปนี้ก็คือ การไปไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่วัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ทริปนี้นะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นทริปต่อจากเขาค้อหลังจากที่ทางช่อง esanzap Today นะคะ ได้เก็บบรรยากาศสวยๆ แล้วก็ภาพประทับใจที่เขาค้อมาฝากคุณผู้ชมแล้ว สถานที่ต่อไปเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนให้ความสำคัญ และต้องมาที่เขาค้อต้องไปให้ได้นั่นก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อที่จะไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ท่ามกลางภูเขาใหญ่แล้วก็สายหมอกรวมไปถึงอากาศที่หนาวด้วยค่ะ การเดินทางมาที่เขาค้อนะคะ นอกจากจะได้สัมผัสบรรยากาศที่หนาว และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจ รวมไปถึงสถานที่ต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปแล้ว แต่สิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือถ้าหากมาเขาค้อต้องมาที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดสวยที่อำเภอเขาค้อ และวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ทาง esanzap Today จะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศความสวยงามที่สะดุดตาสงบเงียบนะคะ แห่งวัดผาซ่อนแก้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนเส้นทางนะคะ อีสานแซ่บบอกตรงนี้เลยว่าใช้ จี พี เอส ค่ะคุณผู้ชมในการเดินทางนะคะ พอไปถึงที่วัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของสถานที่จอดรถ หรือว่าลานจอดรถที่บริการ แล้วก็จัดเตรียมไว้ให้จากทางวัด เราก็จอดรถตามสถานที่ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นบันไดเที่ยวชมวัดผาซ่อนแก้วได้ค่ะ เมื่อ esanzap Today เดินทางมาถึงที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ สิ่งแรกที่ประทับใจมากก็คือความสวยงาม และความสวยงามแห่งสถานที่แห่งนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วถือว่าเป็นวัดสวยแห่งอำเภอเขาค้อ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ เป็นที่เที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และก็คุณผู้ชมหลายคนหรือว่านักท่องเที่ยวหลายท่านเดินทางมากราบไหว้ขอพรนะคะ พระกลางภูเขาที่สวยที่สุดค่ะคุณผู้ชม ไหนๆก็มาถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทราบถึงประวัตินะคะ ถึงความเป็นมาของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว หรือว่าวัดพระธาตุผาแก้วค่ะ ที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาใหญ่ในหมู่บ้านทางแดงนะคะ ของอำเภอเขาค้อที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ โดยที่มาของวัดผาซ่อนแก้วนั้นนะคะ มาจากที่มีภูเขาสูงใหญ่ซ้อนกันเป็นทิวเขาเรียงรายโอบล้อมบริเวณศาลาปฏิบัติธรรม บนยอดเขาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีถ้ำอยู่ปลายยอดเขา มีชาวบ้านทางแดงหลายคนนะคะ ได้เห็นลูกแก้วลอยเหนือฟากฟ้า แล้วก็ลับหายเข้าไปในถ้ำบนยอดผา ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา และต่างถือว่าเป็นสถานที่มงคลมีความศักดิ์สิทธิ์ และก็เรียกตามๆกันมาว่าผาซ่อนแก้วนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ ก็มีการก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้ชื่อว่าพุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้ว โดยเริ่มแรกที่วัดแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมมีเพียงกระต๊อบมุงจากเล็กๆเป็นกุฏิสองหลังเท่านั้นค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่หลวงพ่อปารมีสุรยุทโธนะคะ หรือว่าหลวงพ่อยงยุทธค่ะ และก็พระอาจารย์อำนาจโอภาโสนะคะ คุณผู้ชมได้ไปวัดผาซ่อนแก้วเพื่อทำการปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นผู้ที่ศรัทธาก็มาช่วยกันบริจาค และก็ก่อสร้างต่างๆ ทำให้พุทธสถานเต็มไปด้วยต้นไม้และก็ดอกไม้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่า นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมได้มีการสร้างเจดีย์พระธาตุเก้าชั้น ชื่อว่าพระเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วสิริราชธรรมนรมิตร บริเวณสูงสุดของวัดขึ้นเป็นพุทธบูชาด้วยค่ะ แล้วก็ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้สอดคล้องกับบริเวณที่ตั้ง ซึ่งแต่เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าผาซ่อนแก้วนั่นเองค่ะ นอกจากการมาเที่ยวชมวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นอีกหนึ่งสถานที่สุดฮิต และก็ทั้งหน้าฝนหน้าหนาวของเมืองไทยแล้วนะคะ ในส่วนของวิวสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ในการมองไปสุดลูกหูลูกตา ด้วยวิวถึง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะเห็นทั้งเมฆหมอก ทั้งขุนเขา ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายมากที่สุดค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจถือว่าเป็นความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วก็คือ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมีการนำวัสดุต่างๆ ทั้งเครื่องเบญจรงค์ เครื่องประดับ ลูกปัดลูกแก้วกระเบื้องสีมาตกแต่งพระธาตุ ทำให้ที่นี่มีความสวยงามมากๆ แล้วก็แฝงไปด้วยปริศนาธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะความวิจิตรงดงามยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจะมีวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ ใกล้กับเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้ว ในส่วนของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการร่วมน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในมหาวโรกาสเฉลิมฉลองพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นการสืบสานนะคะคุณผู้ชมพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบต่อไปค่ะ ภายในส่วนของชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองได้มีการจัดเป็นที่พักของผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม ส่วนบริเวณอื่นๆนั้นนะคะ ใช้เป็นประกอบศาสนกิจได้แก่การสวดมนต์ฟังธรรมและก็การปฏิบัติภาวนาค่ะ อีสานแซ่บได้มีโอกาสมาเที่ยวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะคุณผู้ชม นอกจากได้มาเที่ยวได้มาทำบุญได้มาไหว้พระแล้ว ยังได้มีโอกาสเดินชมวัดสวยๆนะคะ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะยังเป็นอีกจุดชมวิวสวยๆของเขาค้อด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากยิ่งได้มาเที่ยวในช่วงของเช้าหรือว่าอากาศเย็นหรือว่าในช่วงของฝนตกหรือว่าเมฆหมอก เราจะได้สัมผัสถึงหมอกอากาศเย็นๆนะคะ และถ้ามาเที่ยวสักครั้งรับรองว่าคุณผู้ชมจะติดใจแล้วก็ประทับใจแน่นอนค่ะ ด้วยความสวยงาม อากาศสดชื่น วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม โอบล้อมด้วยขุนเขานะคะ ที่มีความสงบเงียบทำให้กลายเป็นสถานที่พักกายอย่างแท้จริง บนเขาค้อถือว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่คุณผู้ชมมาเขาค้อไม่ควรพลาดค่ะ การเดินทางมาท่องเที่ยวที่วัดผาซ่อนแก้วแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าใครห่วงในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ก็จะมีในส่วนของร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ให้คุณผู้ชมได้เลือกรับประทานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียว หรือว่าจะเป็นร้านขนมจีนนะคะ ที่ขึ้นชื่อของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แล้วก็สถานที่ต่างๆ พลาดไม่ได้ก็คือใครที่มาเช็คอินที่นี่นะคะ หลายคนเชื่อว่าอยากจะมาดูเซเว่นที่สวยที่สุดในประเทศไทย ที่วัดผาซ่อนแก้ว นอกจากจะได้ซื้อสินค้าแล้ว ยังได้นั่งชมวิวทิวทัศน์ที่มีความสวยงาม พร้อมกับชมพระธาตุผาซ่อนแก้ว แล้วก็เทือกเขาทิวเขาเขาค้อไปพร้อมๆกันค่ะ กับทริปพระธาตุผาซ่อนแก้ว EsanZap Today เก็บภาพสวยๆ แล้วก็บรรยากาศสวยๆ รวมไปถึงนะคะ ในส่วนของการเที่ยวชมสถานที่ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว หากคุณผู้ชมชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ EsanZap Today ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าทริปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เจอเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ คุณผู้ชมทริปนี้สวัสดีค่ะ